เมื่อช่วงเช้านะคะก็มีแขกผู้มีเกียรตินะคะก็ได้มาแสดงความยินดีในโอกาสที่ทางช่องของเราครบรอบ สี่สิบหก ปีนะคะโดยทางคณะผู้บริหารคุณประสานมาลีนนท์คุณสุรินทร์กิติยาพงษ์พันธ์ผู้จัดดาราพนักงานนะคะก็ได้ร่วมการทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะส่วนทางด้านบรรยากาศในการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติเนี่ยนะคะนอกจากว่าจะมีผู้บริหารแล้วก็ยังมีเหล่าซุปตานะคะไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะยายาอุรัสยาหมากปรินเบลล่ารานีบอยปกรณ์ James Ma l มากกี้ราศีมาร่วมต้อนรับนะคะรวมไปถึงแขกที่มาเนี่ยนะคะก็ร่วมทำบุญกันด้วยอย่างที่เราได้เชิญชวนเอาไว้นะคะร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร
ค่ะ
แปดสิบสี่ พรรษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะซึ่งคุณผู้ชมเองที่อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะร่วมบริจาคผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมทำบุญกับทางช่องสามช่วยเหลือสังคมกันได้ด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านเหล่าซุปตาเองนะคะก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะว่าวันพรุ่งนี้มาร่วมอวยพรในวันเกิดของเรานะคะ
ค่ะ
ยี่สิบหก มีนาค่ะที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยนะคะ
ค่ะ อยากให้มากันพร้อมหน้าเลยนะคะมาร่วมมอบความสุขให้กันและกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Birthday, happy birthday to you, to you.
ขอให้ช่องสามนะครับเติบโตยิ่งใหญ่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็วันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับก็เป็นวันเกิดช่อง สาม ด้วย แล้วก็มีงานที่พวกเราเนี่ยเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะฮะงานฟุตบอลช่องนะฮะก็ใครที่ว่างนะฮะสามารถไปเจอกันได้นะฮะที่สนามราชมังคลานะครับผมก็ไปรับบัตรฟรีหน้างานได้
ใช่แล้วครับ
มีให้แจกกันถึงสองหมื่น
มีมากมายใช่
ใบเลยนะฮะส่วนใครที่พลาดโอกาสก็สามารถดูถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านได้เปิดช่อง สาม ดูสนุกไปกับพวกเราครับ happy ไปกับพวกเราครับผม
ใครนะครับที่อยากได้นะฮะเสื้อฟุตบอลนะครับผมของศิลปินหรือว่านักแสดงที่คุณชื่นชอบนะครับผมก็สามารถร่วมประมูลได้นะครับซึ่งทุนในครั้งนี้นะครับที่ทุกคนมาร่วมร่วมบริจาคนะครับจะนำไปสมทบทุนสร้างอาคารนะครับผมของศิริราชมูลนิธิครับผม